เฮ้ยผมว่าไม่ต้องใส่หลอดแล้วล่ะ นี่ ปัง กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักเนี่ยนะครับผม แล้วซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในช่อง Ing ZabZeed กันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีอะไรจะทำเท่าไหร่ก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี เพราะว่าในช่วงนี้น่าเบื่อมากเลย แล้วก็อากาศ ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ แปรปรวนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็แบบว่า ไม่ได้สบายแบบ ปกติมา 3-4 วันแล้วแหละ เนี่ยไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเลย รู้สึกแบบว่าอยากจะกินของที่อร่อยๆหวานๆในช่วงเช้านะครับผม ซึ่งวันนี้แรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้มันมาจากที่แบบว่า ผมไปดูแบบว่าพวกวัยรุ่นอเมริกาอะไรเงี้ยแบบพวกแบบ San Andreas อะไรเงี้ยผมรู้สึกแบบ เฮ้ยผมไม่ได้หมายถึง CJ นะ แต่ผมแบบ รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่มันแบบง่ายๆถูกๆอร่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ นี่จะเป็นฉบับของผม ก็ขอให้ทุกคน ดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะ มันจะโคตรเป็นกำลังใจเลย โอ้โห แดดอะไรเนี่ยโคตร โคตรเปรี้ยงเปรี้ยงเลย ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้มันก็เป็นแบบว่าคลิปง่ายๆเนาะ ก็แบบไม่อยากทำคลิปอะไรเยอะละ แบบว่าไม่อยากทำคลิปเล่นเกมแล้วอะบางทีมันแบบ มันไม่สนุกไง <laughs> ตั้งแต่คลิปล่าสุดแหละ เอ้ย ก็ฝากดูด้วยนะครับทุกคน คลิปล่าสุดทุกคนว่ายังไงบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปซื้อของที่ร้านป้าข้างบ้านแล้วกัน โอ้โห แดดโคตรแรงอ่ะ นี่แบบ แค่ตอนเช้าเองนะเนี่ย แดดโคตรแรงเลย นี่นะครับ ซึ่งเราก็ได้มันมาแล้ว ทุกคนอาจจะนึกไม่ออกหรอกว่าผมจะเอาไปทำอะไร เพราะว่า คนในสมัยนี้ไม่ค่อยจะรู้จักกันนะครับว่ามันคืออะไร ผมไม่ได้เอามากินเล่นนะ แต่ผมเนี่ยจะเอาไปใส่อะไรสูตรลับบางอย่างที่บอกเลยว่าโคตรจะอร่อย ซึ่งแน่นอนเพราะว่า ผมซื้อมาแค่ห่อเดียว แต่ว่า ของอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่ในบ้านผมอยู่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน แต่เดี๋ยวเราขอย้ายภาพไปที่หลังบ้านกันเลยดีกว่า โอ้โห ทุกคน มันหลังบ้านผมจะรกมาก เดี๋ยวขออนุญาตจัดก่อนแล้วกัน โอเคครับ โอเค เสร็จสักที แล้วซึ่งวัตถุดิบในวันนี้เนี่ย เป็นของที่เบสิกแล้วก็ค่อนข้างมีราคาที่ ถูกมากๆ สมกับชื่อคลิปเลย วัตถุดิบในวันนี้ก็คือ นม ผมแนะนำให้กินแบรนด์นี้นะ เพราะว่าแบรนด์นี้ถูกและอร่อยมาก นมโฟร์โมส แล้วก็มี ไมโล มันเป็นตัวแบบว่าซีเรียลไมโลนะครับ แต่ว่าภาษาชาวบ้านเรียกว่าอาหารเช้า และอันนี้ผมขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะ ซึ่งอันนี้มันไม่ได้มีอยู่ในบุ๊ก นั่นก็คือ ช็อกโกแลต มะลิ ขอบอกเลยว่ารสชาติมันแบบ อร่อยมากเลยอ่ะ วันนั้นกินกับขนมปังแล้วติดใจมาก ซึ่งไปดูวิธีการใส่กันเลยดีกว่า เอ๊ะ หรืออาจจะไม่ต้องดีเพราะว่า ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วมันต้องทำยังไง แต่ไม่เป็นไรเราขยันอยู่แล้ว ขั้นแรกแล้วก็ใส่นี้ลงไปก่อน โอเคนะครับ พอนมใกล้หมดแล้วเราก็ต้องทำแบบนี้ เอ้ย ดึงกล้องขึ้นมา ดึง โอเค พอนมใกล้หมดแล้วต้องทำแบบนี้ ดูดมัน ใช่ แล้วคือเคล็ดลับนี่คือใช้หลอด เสียบเข้าไป ไม่ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก ก็แค่แบบ เสียบเข้าไปเพิ่มความแบบ อรรถรส เฮ้ย ผมว่าไม่ต้องใส่หลอดแล้วล่ะ นี่ ทุกคนก็ลองไปทำตามกันได้นะ ผมบอกเลยว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรที่ เบสิกมาก แล้วก็เด็กๆ 100% น่ะชอบกินแน่นอน ล่าสุดยังไม่ถึงไหน ซีเรียลหมดแล้ว หมดแล้ว ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะมีคลิปหน้าอีกต่อไปนะ